กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของนาตาค่ะท่านผู้ชมนาตานี่เพิ่นฝันค่ะฝันว่าป้านี่มาชวนไปซื้อของใช้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ไปซื้อของใช้จนครบแล้วค่ะออกมาหารถบ่เห็นค่ะเพิ่นก็เลยพากันย่างสิย่างไปโลตัสค่ะ ขณะที่ย่างไปนั่นนาตาเพิ่นรู้สึกเหมือนมีคน ย่างตามเพิ่นมาค่ะท่านผู้ชมหันกลับไปแนมก็บ่เห็นไผค่ะจนสิฮอดโลตัสค่ะหันกลับไปแนมอีกเทื่อหนึ่งค่ะพ้อผู้เฒ่าค่ะผู้เฒ่า เพิ่นว่าเพิ่นสินำมาขายลอตเตอรี่ให้น้าตาค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าตาสิเป็นไปเป็นมาแบบใดน้าตาสิซื้อลอตเตอรี่นำผู้เฒ่าผู้นั้นบ่ลอตเตอรี่ตัวนั้นสิมีตัวเลขตัวใดแหน่เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าตาพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กับสวัสดีค่ะนาตาค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินข่าวว่า หน้าตาเพิ่นฝันอีกเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดก็แจ้งให้ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ ฝันว่าจังไดน้องตาค่ะ
ค่ะ ก็หน้าตาเนาะค่ะ ก็ ฝันว่านี่ล่ะนะย่างเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะบัดนี้ ป้าแลงเพิ่นก็มาชวนไปเลาะอำเภอ ไปซื้อของใช้เพิ่นว่า ก็เลย ไปนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ ไปก็พากันเลาะซื้อของใช้เรียบร้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
เลาะซื้อเอาของใช้ครบ บัดนี้นำหาไอ้รถบ่เห็นก็เลยว่าก็เลยชวนกันว่าเราไปท่าอยู่โลตัสเนาะเราย่างไปก็ได้ก็เลยว่า
ค่ะ
บัดนี้ น้าตาก็ย่างมานำทางเนาะย่างมาก็ไกลเติบเนาะ
ค่ะ
จากพู้นล่ะสุดสุดลาดประสิทธิ์ก็ว่าสิย่างมาโลตัส ย่างมา คือจั่งคนย่างนำนี่นั่นนะ คือจั่งมีคนย่างนำหันกลับไปก็บ่เห็นไผ
อ๋อ อ๋อเป็นรู้สึก
เป็นเงาบ่หรือความรู้สึก
บ่คือเป็นในความรู้สึกคือจั่งคนย่างตามนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าหันกลับไปบ่เห็นนั่นนะ
อื
ค่ะ
ก็เลยว่าก็เลยในความฝันนั่นก็บอกกับป้าแลงว่า
ม
คนย่างนำได ว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
พากันหันกลับเบิ่งบ่เห็นไผป้าแลงก็บ่มีดอกเขาก็ย่างแต่เขาเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งคนนำก้นนี่ล่ะก็เลยว่าบัดนี้ย่างก็เลยย่างมาเรื่อยเรื่อย ย่างมาบัดนี้ก่อนสิฮอดโลตัสบัดนี้ก็เลยว่าเอ๊ะมีคนย่างนำอีกเดะนี่ก็เลยหันไปเบิ่งบัดนี้
อ๋อ
หันไปเบิ่งก็ เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นย่างนำก้นมาบัดนี้ ก็ย้านเนาะ
ค่ะ
น้าตาก็ย้านก็เลยซุบป้าแลงไปใส่เพิ่นให้ถามให้ป้าแลงถาม
ค่ะ
ถามเพิ่นเนาะในความฝันป้าแลงเพิ่นก็ถามว่า อั่น พ่อใหญ่เจ้าย่างนำก้นข้อยเฮ็ดหยังป้าแลงว่าจั่งซี้นะ
อืมค่ะ
เลาก็เลยว่า มาขายลอตเตอรี่ให้เพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยว่าเอ้าขายลอตเตอรี่หยังคือบ่มีแผงลอตเตอรี่ก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลาก็ว่า เลาก็จกกระเป๋าเลาบาดนี้ในกระเป๋าเลาก็มีถุงยาสูบบัดมีลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เลาก็เลยว่า พ่อใหญ่สิมาขายลอตเตอรี่ให้พ่อใหญ่อั่นซื้อมาแล้วพ่อใหญ่อั่นบ่มักเพิ่นว่าเนาะ สิมาขายให้อีนางเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่าโอ๊ย อั่นขายก็อั่นเว้าดีดีก็ได้ดอกมาย่างลับลับล่อล่อนำก้นกันในความฝันนั้นก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะในความฝันนั้นรู้สึกว่าเราเป็นผีบ่คะ พ่อใหญ่
จักในความฝันก็บ่ได้สึกว่าเป็นผีก็ว่าเป็นคนธรรมดานี่ล่ะ
แต่ว่างวกกลับหันบ่เห็น
อ๋อ
แม่นหั้นบ่เห็นนั่นนะบัดนี้ก็
ค่ะ
หันไปอีกเทื่อหนึ่งค่อยเห็นนั่นนะ
อืมค่ะ
ก็เลย คุยนำเพิ่น เลาก็ว่าซื้อนำพ่อใหญ่แหน่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเลขตัวใหม่เพิ่นว่าสิเอาตัวนี้ให้อีนางเพิ่นว่าหั้นนะ
ค่ะ
ก็เลยเว้ากับป้าแลงว่าเอาอยู่บ่ก็เลยว่า ป้าแลงก็เลยว่า แล้วแต่เพิ่นว่าในความฝันเนาะก็เลยว่า
ค่ะ
อั่นเอามาเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่เลขตัวใดก็เลยว่า เลขตัวใดน้อ ก็เพิ่นก็เอาลอตเตอรี่ให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
น้าตานั่นก็ว่าสิเบิ่งให้มันได้หกตัวเนาะแต่ว่ามันบ่เห็นมันเป็นลางลางแบบลางบ่เห็นเลยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เลยแนมเบิ่งคักคักเห็นแต่ตัวท้ายมัน
ตัวใดคะ
55
อ๋อ
เห็นแต่ท้ายมัน55นั่นนะ
ค่ะ 55
แล้วก็ถามว่า เอาบ่เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่า เอาก็เอาก็เลยว่าจั่งซี้ใบละจักบาทล่ะพ่อใหญ่ ใบละ100เลาว่า ก็เลยซื้อเอานำเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จำได้แค่สองตัวแม่นบ่น้าตา
แม่นค่ะมันแนมบ่เห็นมันเห็นแค่สองตัวน่ะค่ะ
มันเห็น เห็นแต่ 55 บัดนี้เพิ่นได้บอกบ่ว่าเพิ่นสิไปเอาตัวใหม่นี่เพิ่นสิเอาตัวใด
แม่น บ่เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นมีแต่ว่าอั่นเพิ่นอยากได้ใบใหม่ใบนี้สิให้อีนางเพิ่นว่า
อืม
น้าตาก็คุมแนมอยู่ในความฝันนั้นแนมว่ามันสิตัวใดหั้นนะหกตัวแต่ว่าบ่เห็น
ค่ะ
แนมจั่งใดก็บ่เห็นเห็นแต่ท้ายสองตัว55
ค่ะ ท้ายสองตัว55นี่เห็นเป็นสีหยังน้าตา
สีแดง
เป็นสีแดง
แม่น สีแดง
อ๋อ
ค่ะ
ก็แปลกเดะเนาะ ลอตเตอรี่ปกติมันเป็นตัวสีดำ
แม่นบ่ <chuckles> น้าตาก็
บ้านนี้เป็นสีแดงเนาะ
เบิ่งแต่ว่าในความฝันนั้นมัน
แดงจึงคืน
เป็นสีแดง
แต่ว่าสี่ตัวหน้าผัดบ่เห็น
บ่เห็นยังว่าคุมเบิ่งในความฝันนั่นก็จ้องเบิ่งจั่งซี้หั้นบ่เห็น
จะเป็นล่างๆไปเลย
ค่ะ
แม่นเป็นลางลางก็จ้องก็เห็นแต่ตัวท้าย
ทั้งที่ลอตเตอรี่มันก็มีหกตัวเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าในความฝันผัดสี่ตัวหน้านี่ลาง
ลางบ่เห็นเลย
ตัวท้ายผัดแดง
แม่น
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นความฝันของน้าตาค่ะเพิ่นฝัน แต่ว่าผู้เฒ่านั่นก็บ่ได้รู้จักกันมาก่อน
บ่ บ่รู้จัก บ่เคยเห็น
ค่ะ
ค่ะ บ่เคยเห็นเลา
เฒ่าแรงบ่น้าตาผู้เฒ่า
ก็ บ่ ก็ประมาณ60ขึ้นน่ะนะ60 70นี่ล่ะ
อืม ค่ะ แต่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นย่างมาคนเดียวเพิ่นบ่
เป็นเสียงยางเลยบ่น้องตา
แม่น แบบ เป็นแบบว่าเราย่างไปคือในความรู้สึกเราคือจั่งแบบมีคนย่างนำก้นเราจั่งซี้นะ
อ๋อเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือน
เออ เหมือนแบบคน
ความรู้สึกของเราเนาะ
แม่น คือคนตามเรามาจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นแปลกๆในตัวเนาะ
แม่น
กะงัวไปเบิ่งบ่มีหยัง
บ่ ตอนแรกบ่เห็นเลย
อ๋อ
บ่เห็น บัดนี้ก็ย่างมาจนสิฮอดโลตัสเนาะ ในความฝันน่ะก็จนสิฮอดโลตัส หันไปจั่งค่อยเห็นเพิ่น
อืม
ค่ะ
บาดนี้เห็นนำกันกับป้าแลงนั่นบ่
แม่น
ที่แรกป้าแลงก็ว่าบ่มีไผดอก
แม่น บ่มีไผเพิ่นว่าเนาะ หันไปก็น้าตาก็ย้านเนาะ ก็เลยซุกป้าแลงใส่เลาให้ป้าแลงถาม
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ ที่แรกว่าแต่โจรแหละ
ความฝัน ค่ะ บัดนี้ความฝันของน้าตานี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ อั่น ฝันว่า อั่น ซื้อเอานำเพิ่นแล้วจ่ายเงินกันเรียบร้อย น้าตาก็ตื่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สะดุ้งตื่นเลยบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราก็ให้น้าตากับท่านผู้ชมของเรานี่โชคๆหมานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของน้าตาเนาะค่ะน้าตานี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันว่าป้าเพิ่นมาชวนไปซื้อของค่ะชวนไปอำเภอเพิ่นก็ไปค่ะก็ซื้อของใช้ครบแล้วเพิ่นว่าออกกลับออกมาค่ะหารถบ่เห็นค่ะท่านผู้ชมบัดนี้น้าตาเพิ่นก็เลยชวนกันสิไปโลตัสค่ะย่างไปท่ารถอยู่โลตัสค่ะท่านผู้ชม มันในขณะที่ย่างอยู่นั่นน้าตาเพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกเหมือนว่ามีคนเดินตามเพิ่นค่ะ มีคนเดินตามเพิ่นหันกลับไปแนมก็บ่เห็นไผค่ะ จนสิฮอดโลตัสค่ะย่างจนสิฮอดโลตัสหันกลับมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเห็นผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นน้าตาเพิ่นย้านเนาะค่ะเพิ่นก็เลยยู้ป้าเพิ่นค่ะยู้ป้าเพิ่นไปถามค่ะว่านำมาหยังผู้ชายผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยตอบกลับมาว่านำมาขายลอตเตอรี่ให้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมีลอตเตอรี่ใบนี้อยู่แต่ว่าเพิ่นอยากได้ใบใหม่เพิ่นสิขายใบนี้ให้น้าตานะค่ะท่านผู้ชมน้าตาเพิ่นก็ขอเบิ่งตัวเลขค่ะขอเบิ่งตัวเลขน้าตาเพิ่นว่าลอตเตอรี่ปกติแล้วมันมีหกตัวเนาะค่ะแต่ว่าน้าตาเพิ่นเห็นสองแต่สองตัวท้ายค่ะตัวแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของน้าตาก็55ค่ะลอตเตอรี่ท้ายลอตเตอรี่ที่เพิ่นเห็นเนาะค่ะตัวสีแดงเพิ่นว่าสี่ตัวหน้านั้นหาแนมเบิ่งมันเป็นลางๆค่ะแนมเบิ่งบ่ชัดค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งค่ะ ตัวเลขความฝันของน้าตาย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ55งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคโชคหมานหมานกับความฝันของน้าตากันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ